มาที่ คุณ ป๊อปนะคะขายของออนไลน์จะปังขึ้นเรื่อยๆไหมเอ้ามาดูซิจะมาปังหรือเปล่านะคะออนไลน์โอ้โหถ้าปังนี่ต้องเรียกว่า เขาเรียกว่าต้องปรับเปลี่ยนในแง่ของการนำเสนอนิดนึงนะคะอย่าเร่งร้อนเร่งรีบหรือรู้สึกว่ากดดันตัวเองว่าเฮ้ยอยากจะขายให้มันได้วันนี้เท่านั้นเท่านี้มันไม่เป็นธรรมชาตินะคะไพ่กำลังมาบอกในเรื่องของมฤตยูเทพเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะขายของออนไลน์ให้คนเขาจดจำคุณให้เขารู้สึกว่าอยากจะซื้อสินค้าคุณคุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นธรรมชาตินะคะไพ่เทวะแห่งความเมตตาต้องทำให้เหมือนกับว่าโอ้ยเรียกว่า อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ต้องถึงกับอ่อนข้ออะไรกับลูกค้านะแต่ต้องทำให้ดูแบบ ลูกค้าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยรักเมตตาอยากจะซื้อจังเลยอ่ะอ้อนๆหน่อยอ่ะประมาณนี้นะคะนะหาลูกอ้อนบ้างนิดนึงนะคะอันนี้จะมีแนวโน้มนะคะมีแนวโน้มนะแล้วก็พยายามทำตัวเองอ่ะให้ลอยออกมาจากหน้ากล้องบ่อยๆนะคะนี่ไพ่ หินทิเบตหนึ่งตาเนี่ยน้องจะต้องทำให้เวลาคนเขาเลื่อนอะ TikTok อะวันวันหนึ่งอะมีไม่รู้กี่ล้านล้านคนเล่นใช่ไหมคุณจะเป็นหนึ่งในล้านไหมอะที่จะติดลูกตาเขาอะเนี่ยต้องทำให้โดดเด่นนะคะต้องทำให้แบบเด่นออกมานะคะเสียงมาก่อนตัวก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาบุคลิกเสื้อผ้าหรือจะเอาไฟยังไงมาฉายให้มันแบบบุ๊บวับบุ๊บวับล่อหน้าล่อตาล่อใจเนี่ยอันเนี้ยรีบทำเลยนะคะนะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวสายตาคนบ้างนะคะนะอ้าวตอนนี้โอ้โหถ้าทางจะปังนะเนี่ย เนี่ยไพ่กระเจิงเลย <laughs> ถ้าทางจะปังนะลองทำกับที่มาดามบอกนะคะเดี๋ยวกินน้ำก่อน เดี๋ยวขอแวบก่อนนะคะ ตอนนี้เราขอแวบก่อน เพราะว่า TikTok เขาเริ่ม อะไรนะเริ่มค้างอีกแล้ว เดี๋ยวขอกดก่อนนะคะกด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 ขอหัวใจก่อน โอเค ส่งดอกกุหลาบให้ตัวเองบ้างนะคะนะจะได้แบบว่าเผื่อ TikTok เขาเห็นใจนะคะตอนนี้เดี๋ยวก่อนเราขอพักก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงพักเดี๋ยวเราก็ล้างไพ่แล้วกันนะคะ เพราะว่าพอพูดนานๆถี่ๆบ่อยๆใช่ไหมแล้วมีการแบบชูไพ่นานๆค้างๆเนี่ยค่ะก็เป็นธรรมดานะที่บางครั้ง AI TikTok อ่ะเขาจะจับไงเขาจะจับคิดว่ามาดามแบบอะไรอ่ะชูสินค้าไงนะชูสินค้าค้างไว้นานๆอย่างเงี้ยนะแล้วการเปิดไพ่อ่ะบางครั้งเราก็อยากให้ลูกดวงเห็นไพ่ไงมันก็จะได้ดูรู้สึกว่ามันลุ้นไปด้วยไงเห็นภาพหน้าตาไพ่อ๋อลามะทิเบตเป็นอย่างนี้หรอนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะพักนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะนะ แหมช่วงนี้ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ LS หายเลย ห่วงยางขึ้นเยอะมากเลยอ่ะไม่เป็นไรเขาเรียกว่ามีความสุข แม่หมอมีความสุขนะคะนะ เลยแบบว่าออกข้างเยอะเหลือเกินนะคะอ่ะมาตอนนี้นะเดี๋ยวก่อน ยังค้างอยู่เลยนะเนี่ยเคาะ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 ก่อนนะคะตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ไปที่น้องป๊อปแล้วนะคะมาที่น้องตาลน้องตาลก็ไปแล้วเนาะ น้องตาลไปแล้วน้องเมย์ไปแล้วน้องนกไปแล้วน้องเฟิร์นแฟนที่เราเลิกกันไปเขาจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวไหมคะหรือจะจบกันไปเอามาดูซิไม่ต้องเสียอารมณ์นะเพราะว่าอันนี้ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะ TikTok แบบว่าค้างอีกแล้วอ่ะนะ นะไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ให้เวลาพักแล้วกันนะคะ อ่ะดูซิ เฟิร์นแฟนที่เราเลิกกันไปเขาจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวใหม่คะดูซิไพ่ตอนนี้โอ้โหถ้าพูดถึงเหรอการที่จะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่อาจจะแบบขอคิดดูก่อนในช่วงนี้นะคะเป็นอะไรที่ยังมีความแบบเขาเรียกว่า ยังมีความเด็ดขาดอะเหมือนคล้ายๆว่าแฟนของคุณอะค่อนข้างเป็นคนแบบ ชัดเจนมากๆแล้วก็บางครั้งอ่ะเด็ดขาดกับชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะนะเพราะว่าไพ่อ่ะมันยังเป็นอะไรที่ยังรู้สึกว่ายังขอเว้นระยะห่างกันก่อนนะคะนะเพราะความที่เขาอาจจะยังมีทิฐิบางอย่างอยู่นะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นนะมาตอนนี้นะคะมาที่ คุณนกไปแล้วนะ คุณตาลคุณเมย์คุณแนนแฟนเก่าคิดยังไงกับเราคะช่วงนี้มีโอกาสกลับมาไหมคะ น้องเมย์นะคะดูซิว่ามีโอกาสหรือเปล่านะTikTok นี่ก็แกล้งเราอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้เหรอถ้าพูดถึงจะกลับมาในช่วงนี้หรือเปล่าเหรอช่วงนี้คุณอย่าไปไล่ล่าตามเขามากนะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้เขาติดเพื่อนติดฝูงไปก่อนนะไพ่ตอนนี้มันเป็นในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าตอนนี้ช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะติดเพื่อนหรือติดการงานที่กำลังมาลุมเล้าเขานะคะแต่ความรักความคิดถึงเขาก็มีเหมือนกับคุณอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้เหมือนว่าเวลามันทำให้เขาปลีกตัวไม่ได้ไงนะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่กำลังมาให้เห็นนะ มาตอนนี้นะคะ ค้างอีกแล้วช่วยกันกดเคาะหัวใจส่งดอกกุหลาบหรือของขวัญอะไรมาก็ได้นะเพราะว่ามันค้างไงไม่ยอมให้ไปเลยอ่ะ ถ้าไม่ยอมให้ไปอ่ะมันจะ ไปต่อไม่ได้เนาะมันจะไปต่อไม่ได้นะมันจะมีฟังแต่เสียงแล้วมันก็จะ จินตนาการไม่ค่อยออกนะบางคนอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าไพ่หน้าตาเป็นยังไงไงนะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเคาะเราเคาะหัวใจให้ตัวเองก่อนนะ ไหนลองแบบว่า ไหนลองหันกล้องไปใหม่ ไปที่อื่นดูสิ เป็นไรเนี่ย ค้างอีกแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะ เคาะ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  ขอให้ตัวเองก่อน ให้หัวใจระเบิดก่อน ชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อนนะคะ ระเบิดเป็นโกโก้คันยังเนี่ย ตุ้ม แน่ ระเบิดเป็นโกโก้คัน <laughs> เอา จัดไปTikTok ไม่ใจอ่อนเลย นะ ถ้าเกิดใครแบบโว้ยเสียอารมณ์จังเลยทำไมมาค้างอะไรตอนนี้นะคะยังไม่ถึงคิวเลยค้างอะไรเนี่ย เนี่ยแหละค่ะพอไลฟ์บ่อยนานๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันค้างนะ อุตส่าห์ลบ cache แล้วด้วยนะถ้าเกิดใครแบบว่าแบบ รู้สึกว่าอยากจะดูเป็นส่วนตัวก็มาได้นะคะตอนนี้มาดามจัดโปรดูดวงการกุศลอยู่นะถ้าเกิดมันค้างแล้วก็โปรโมตตัวเองก่อนละกันช่วงคั่นเบรกโฆษณานะคะใครที่ดูมาในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเปิดไพ่ในการพิสูจน์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกนะว่าไพ่จะมาถอดใจยังไงนะก็สามารถมาทักมาดามที่หน้าโปรไฟล์จิ้มลิงก์มาได้นะคะค่าครูมาดามจะมีอยู่2รูปแบบก็คือค่าครูปกตินะเดี๋ยวคุยค่าครูปกติก่อนนะคะปกติจะมี699กับ1299ถ้า699เนี่ยเปิดไพ่นะคะคำถามนะคุณถามมาได้5คำถาม1คำถามเปิดไพ่5ใบเป็นไพ่ขยายนะพอคุณถามเสร็จครบ5คำถามปุ๊บคุณก็เลือกมา9ใบนะคะแล้ว9ใบเนี้ยมาดามก็จะไม่ให้คุณถามอะไรนะเดี๋ยวไพ่จะมากางแผนที่คุณได้เห็นว่าชีวิตรอบด้านของคุณเนี่ยกำลังเกิดขึ้นอะไรอะไรสถานการณ์มีอะไรบ้างนะคะที่มาเตือนมาให้คุณระวังหรือว่ามาเพิ่มอะไรตรงไหนนะคะไพ่ก็จะมาบอกชัดเจนออกมานะคะหน้าที่การงานการเงินความรักอุปสรรคอะไรเนี่ยลอยเด่นขึ้นมาเลยแหละนะค่าครูปกติอันนี้คือ699แต่ตอนนี้มาดามมีโปรดูดวงการกุศลชำระเพียง299บาทนะคะใครที่สนใจก็วันนี้รับได้ก็เป็นช่วงประมาณทุ่มครึ่งหรือ2 ทุ่มประมาณนี้นะคะนะ ใครสะดวกก็สามารถไปจิ้มลิงก์จองก่อนได้นะคะก็จะมีรอบประมาณทุ่มครึ่งได้แล้วก็อีกทีก็4 ทุ่มอย่างเงี้ยทุ่มหรือ2 ทุ่มไปแล้วอีกรอบนึงก็4 ทุ่มได้อยู่นะคะวันนี้ได้2คิวนะแล้วก็ถ้าต่อแล้วก็ต่อไม่ได้แล้วนะคะจะเป็นอีกทีก็เป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อาจจะเป็นช่วงรอบทุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคะช่วงเช้ากับเย็นไม่ว่างนะคะนะใครสนใจที่จะไปดูโปรดูดวงการกุศลจาก699เหลือ299 5คำถามนะก็ไปจิ้มลิงก์ได้เลยแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบอยากคุยยาวๆอ่ะคุยนานๆอ่ะอยากถามคำถามเยอะๆมากกว่านี้มีไหมคะมาดามมีให้คุณถาม10คำถามเลยนะ 10คำถามนี้ก็เหมือนกับว่า1คำถามเปิดไพ่5ใบเช่นกันแต่พอเปิดเสร็จปุ๊บมาดามจะให้คุณเลือกทั้งหมด12ใบนะคะเพื่อที่จะเปิดเรียกว่าโอ้โหเปิดตาให้เห็นเลยว่าในรอบด้านชีวิตของคุณนะมีอะไรบ้างนะคะก็จะมาให้เห็นนะใช้เวลานานมากๆเลยนะการดูเป็นแบบ10คำถามบางคนใช้เวลากันชั่วโมงครึ่งยัน2ชั่วโมงก็มีนะมาดูของมาดามไม่มีจำกัดเวลานะคะไม่มีจำกัดเวลาขึ้นอยู่กับคำถามและสถานการณ์ที่มันจะเปลี่ยนไปตามไพ่นะคะนะบางคนก็ใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะมาดามไม่ได้จำกัดสิทธิอะไรนะให้คุณสบายใจกลับไปต้องมีรอยยิ้มกลับไปต้องสบายใจในการมาดูนะคะถ้าใครที่ดูแบบเต็มแม็กแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ1299ชำระเพียง999บาททุกการดูมาดามจะหักส่วนหนึ่งไปสร้างบุญในการถวายปัจจัยให้กับทางวัดคฤหบดีนะคะเป็นการเสริมบุญดวงชะตาให้คุณนะคะในการอะไรอะสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะที่วัดคฤหบดีนะสนใจก็จองกันไปได้นะคะนะตอนนี้ก็มันค้างอ่ะเนาะทำไงดีเนี่ยคนก็เริ่มหายไปแล้วนะคะก็เข้าใจนะไม่เป็นไรนะคะก็หายไปก็อาจจะไปดูอีกช่องนึงใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะอันนี้เข้าใจธรรมชาติคนนะมาเดี๋ยวเรา ดูซิค้างอีกแล้วนะ ค้างอ่ะทำไงดี มาที่คุณทรายคุณทรายกระเด้งไปแล้วนะคุณดา คุณติ๊กอ้าวลอง refresh ใหม่นะน้ำฝนสามียังรักและมีเราคนเดียวไหมคะเอาฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้นะสามียังรักถึงครอบครัวอยู่นะขอให้คุณชัดเจนนะอะไรที่ไม่เข้าใจกันอะไรที่เข้าใจผิดกันนะให้คลี่คลายให้ดีๆนะตอนนี้อย่าเรียกว่าอย่าถือทิฐิมากเกินไปนะคะความรักความหวังในการที่อยากจะ เป็นแบบครอบครัวเหมือนเดิมมันยังมีนะเพียงแต่ว่าลดความเป็นอัตราตัวลงของเราลงไปบ้างนะคะง้อๆกันบ้างก็ได้นะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำนะเงียบไปถ้าเงียบไปแล้วมันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นนะอย่าเงียบนานนะคะนะมาตอนนี้นะมาที่ทางคุณอ้ำแฟนเก่าเขาเป็นยังไงบ้างคะ แฟนเก่าดูซิแฟนเก่าตอนนี้แฟนเก่าก็ให้คุณดูกันไปเรื่อยๆนะว่าตอนนี้เขามีอะไรผิดสังเกตมีใครมาวอแวอะไรไหมนะคะหรือว่าเอ๊ะรู้สึกทำไมช่วงนี้ระยะหลังเปลี่ยนไปเหมือนเนี่ยกับว่าจะมีใครมาพัวพันอะไรหรือเปล่าเพราะว่าไพ่ลามะถูกไล่ล่ามีเข้ามาในชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะมาดามไม่รู้ว่าจะเป็นแบบว่าในเรื่องของความรักของคนเข้ามาหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเขาอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่บอกคุณก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาในชีวิตของเขาก็ได้นะก็ถ้ายังไงช่วงนี้นะเป็นอะไรที่เรียกว่าโอ้โห คือค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ห่างเหินกับคุณมากๆเลยตอนนี้ก็ให้เขาแบบ พยายามปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นแล้วกันนะคะนะมาตอนนี้นะมาที่ทางคุณ จ๊อบนะคะที่เสี่ยงโชคไปจะถูกไหมคะเอามาดูซิที่เสี่ยงโชคไปจะถูกไหมนะTikTok ยังค้างอยู่เลยเนี่ย ฟังเสียงอะเสียงไม่ค้างนะถ้าพูดถึงโชคเหรอโชคตอนนี้ไพ่ยังเหมือนกับว่าไม่แน่ใจนะว่าคุณได้มีอธิษฐานจิตขอพรอะไรหรือเปล่าคะขอแล้วขออีก กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไหมอะขอจนแบบเรียกว่ากลายเป็นทำให้ ภาวะของการที่ขอบ่อยๆอาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสก็ได้นะคะเนาะเพราะว่าตอนนี้ให้พยายามแบบว่าปรับนะคะ ปรับความเข้าใจในเรื่องของการใช้เหตุและผลในการ ดำเนินชีวิตแล้วก็การใช้จ่ายเงินด้วยนะตอนนี้โชคลาภยังไม่มานะแต่ไพ่กำลังมาแนะนำในเรื่องของว่าอย่ายึดติดหรืออย่าแบบว่าโอ้หลงงมงายอะไรกับการเสี่ยงหวยรวยเบอร์อย่างเดียวจนกลายเป็นเราลืมในการแบบปรับเปลี่ยนชีวิตในการว่าออกไปหาอะไรใหม่ๆนอกเหนือจากการเสี่ยงโชคลองดูซิว่ามีงานอะไรที่ให้เราทำเพิ่มไหมอะไรเงี้ยตอนนี้ไพ่กำลังมาบอกว่าให้คุณต้องเร่งจัดการ บริหารการเงินการงานของคุณใหม่นะคะนะมาตอนนี้นะคะมาที่อ้อมจะได้รางวัลใหญ่ไหมคะ เขาเรียกว่าอยู่ไอ้นี่แก๊งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยเนอะอุ้ยคุณอ้อมตอนนี้มีลามะเป่าแต่ตายแล้วขึ้นลามะเป่าแต่กับสุริยเทพโอกาสเหมือนจะมาให้เห็นเหมือนกันนะคะไพ่ใบเนี้ยเรียกว่าโอ้โห3ใบนี่เงินมา3ใบนี่เงินมาเลยนะคะโอ้โหขนลุกไปด้วยนะลามะเป่าแต่เฉลิมฉลองสุริยเทพเปรียบเสมือนได้โชคลาภก้อนใหญ่ไพ่สีตาเงินมาไหลมาเทมาจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตโอ้โหเรียกว่าช่วงนี้ขาขึ้นแล้วล่ะค่ะคุณอ้อมนะก็ลองมาอัปเดตให้มาดามดูนิดนึงนะเหมือนมีแนวโน้มที่แบบโอ้โหคุณกำลังดวงขึ้นมีอะไรสิ่งดีๆเข้ามาโชคลาภก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันนะมาดูซิว่าคุณแพรสามีจะเลิกกับมือที่3ไหมคะอ้าวสามีเลิกสามีตอนนี้เขาไม่ค่อยอยู่กับบ้านหรือเปล่าคะเขาค่อนข้างทำงานอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่เหมือนว่าเขาไม่ค่อยอยู่กับบ้านน่ะเขาเดินทางบ่อยหรือเปล่าคะไพ่มันขึ้นในเรื่องของภูเขาหิมาลัยไงแล้วการเดินทางของเขาอาจจะเดินทางมาในซึ่งของทางด้านหน้าที่การงานด้วยแล้วก็อาจจะมีบ้างในการที่แบบเขาเรียกว่าขอพักแวะจิตใจในการที่ชาร์จพลังนะคะกับสถานที่อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างแบบสบายใจอ่ะนะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นอย่างนี้นะหน้ากากกิเลสกับ พระราชวังโปตลานะมาตอนนี้นะมาที่ ที่เสี่ยงโชคไปจะถูกไหมคุณทราย16 มีนานี้จะมีโชคหลักแสนไหมคะบนพ่อปู่แม่ย่าไว้โอ้ยอ่ะมาดูซิพ่อปู่แม่ย่าจะให้โชคกับน้องทรายหรือเปล่านะคะ ดูซิบนไว้ถ้าได้ก็อย่าลืมรีบไปทำเลยนะอุ้ยตายแล้วไพ่ลามะเป่าแต่กับแม่ย่านะคะนี่ไพ่เทวะแห่งความเมตตาอุ้ยขึ้นเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้คล้ายๆว่าจะมาทำให้คุณน่ะเริ่มมีความหวังแต่มัน มาดามกำลังเห็นไพ่ใบที่3นะคะเหมือนกับว่า ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเขาเรียกว่าถ้ามาดามจะพูดในแง่เชิงกรรมเวรแล้วกันนะเหมือนคนเกือบจะถึงบุญแล้วอะแต่ด้านมีกรรมอะไรบางอย่างมาตัดรอนอะเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะเหมือนจะได้แล้วนะคะก็ถ้ายังไงก็อาจจะแบบว่าลองลุ้นกับงวดอื่นดูนะไพ่เป็นอะไรที่เดี๋ยวคุณอาจจะเห็นเองอะนะคะเหมือนกับว่าเหมือนจะมีนะแต่ว่ามันยังมีดีไม่สุดอะมันยังมีอะไรบางอย่างที่มาถ่วงนิดนึงอะนะคะนะนี่ก็คือ <coughs> เป็นสิ่งที่กำลังมาให้เห็นนะคะนะ หรือไม่ก็อาจจะแบบว่ามีทุกขลาภก่อนแล้วค่อยมีโชคก็ได้นะ ตอนนี้นะมาดูซิคุณ จ๊อบไปแล้วคุณแอมคนชื่อสตีฟความสัมพันธ์จะดีขึ้นไหมคะเอามาดูซิสตีฟเป็นยังไงโอ้โหขนาด TikTok ค้างอ่ะยังมีคนอยู่เลยอ่ะ40ขอบพระคุณมากเลยคุณใช้จิตสัมผัสกับมาดามใช่ไหมใช้ฟังเสียงแล้วก็จินตนาการตามใช่ไหมอ่ะมาดูซิว่าการจินตนาการนี้จะมองเห็นไพ่หรือเปล่านะคะคุณแอมจินตนาการนะตอนนี้กำลังมีรูปพระอาทิตย์เป็นแฉกๆนะคะสีส้มๆแดงๆมีเมฆอยู่นะคะอันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยเปรียบเสมือนกับชาวต่างชาติขึ้นมาแล้วค่ะเห็นเลยแหละว่าสตีฟมาเห็นละแต่ความสัมพันธ์ตอนนี้สตีฟรู้สึกเหมือนกับว่ายังไม่ได้มีความรู้สึกที่อยาก จะพัฒนาอะไรให้มันดีขึ้นนะตอนนี้ยังเคยมีทะเลาะกันอะไรกันหรือเปล่าคะหรือมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัดใจกันและกลายเป็นแบบเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะเว้นระยะห่างกันหรือเปล่าไพ่กำลังมาให้เห็นนะคะว่าใบที่สองเนี่ยคือความอึดอัดใจความที่รู้สึกว่าเหมือนมันมีอะไรบางอย่างมาเหนี่ยวรั้งความรู้สึกกันอยู่นะเป็นลามะแบกหินนะเหมือนแบบว่ากำลังแบกหินอยู่ในบาหนักๆอ่ะนะมันยังมีความอึดอัดอยู่ถ้าเมื่อใดที่ไพ่กำลังมาบอกให้เห็นแล้วแหละว่าตอนนี้อารมณ์ยังไม่คงที่นะคะคุณจะต้องพูดคุยแบบดีๆนะคะ การพูดการจาเนี่ยค่ะก็ต้องแบบว่าให้ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ ทำให้แบบมันมีความมีชีวิตชีวาหรือถ้าเกิดแฟนของคุณไม่ได้อยู่ไกลต่างประเทศแต่เป็นชาวต่างประเทศแต่อยู่ด้วยกันในไทยอาจจะหาโอกาสในการไปเฉลิมฉลองออกเดทกันบ้างนะคะไพ่ลามะเป่าแต่เนี่ยขึ้นนะคะคุณอาจจะต้องแบบออกเดทกันหน่อยนะคะอาจจะมีแนวโน้มในการที่พูดกันมากขึ้นนะคะนะมาตอนนี้นะมาที่ทางคุณ ทรายไปแล้วนะคุณนุ่นมี plan จะเรียนไปทำงานต่างประเทศ เรียนไปทำงานไปอย่างนี้หรือเปล่าคะต่างประเทศจะได้ไปไหมนะมาดูซิว่ามี plan นะว่าจะไปทำงานด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหม เขาเรียกว่าตอนนี้นะมีความหวังนะคะมีความหวังที่ ตอนที่คุณไปสมัครที่ต่างประเทศว่าจะไปเรียนไปทำงานเนี่ยเหมือนกับว่ามีคุณแม่เป็นผู้ผลักดันหรือเปล่าคะครอบครัวของคุณนะคะผลักดันคุณนะคะเรียกว่ามีแนวโน้มที่คุณจะได้ไปนะคะไพ่พระราชวังโปตาลามาแล้วค่ะนะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตในการทำงานนะคะก็เรียกว่าไปแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าทำให้ดีนะทำให้ดีแล้วก็อย่าแบบเขาเรียกว่า อย่าหลงอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ ไปในช่วงแรกๆเหมือนเราก็ปรับตัวนะแต่พออยู่ไปนานๆเนี่ยเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปกับวัฒนธรรมเขาและอาจจะมีการแบบเผลอเลอบ้างในการใช้ชีวิตนะก็ต้องครองสติให้ได้ด้วยนะคะไพ่ ของ ลามะทิเบตกับไพ่ธงมนตากำลังมาขึ้นในรูปแบบว่าต้องประคองสติให้มั่นนะคุณอาจจะเฉยหลงอะไรไปได้เหมือนกันนะต้องพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้นะ อันนี้ก็คือเรียกว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะนะมาตอนนี้นะมาที่ทางคุณแอมไปแล้วนะคุณตั้มมีความรักเข้ามาไหมคะมาดูซิจะมีความรักเข้ามาไหมครับคุณตั้ม34นะ ความรักตอนนี้มีแนวโน้มไหมเนี่ย ความรักตอนนี้นะเหมือนกับว่ามีแนวโน้มนะที่จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีนะไม่ว่าจะเป็นการที่ เขาเรียกว่าอาจจะได้แฟนจากต่าง ประเทศหรืออาจจะได้แฟนในสถานที่ทำงานนะคะเพราะว่าไพ่พระราชวังโปตาลากับสุริยเทพมันขึ้นไงนะหรือว่าอาจจะถ้าคุณไม่ได้แบบว่าอุ้ยมีใจที่แบบชอบคนชาวต่างชาตินะอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะจะได้แฟนที่อยู่ห่างไกลอะนะคะหรือจะไปถึงต่างแดนเลยด้วยซ้ำนะคะแต่นิดนึงนะในการคบกันอาจจะเป็นอะไรที่ยังคบกันได้แบบไม่ลึกซึ้งอ่ะยังต้องพัฒนากันนะคะบางครั้งยังไม่กล้าที่จะเปิดใจคุยกันมันก็เลยกลายเป็นแบบอึดอัดใจกันนิดนึงนะถ้าจะมีความรักเข้ามาปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินะคะเดี๋ยวธรรมชาติจะพาไปเองค่ะนะความรักก็จะค่อยๆพัฒนากันไปแบบดีๆนะ มาที่ทางคุณอ้อมคุณอ้อมไปแล้วนะคุณไซไปแล้ว คุณอ้อมไปแล้วนะคุณตั้มไปแล้ว คุณแอมคุณแอมก็ไปแล้วคุณแพทการเงินนะคะการเงินตอนนี้เอ้ยค้างแล้วนะเนี่ย ตอนนี้นะคะ ค้างกันไปยาวเลยอะทำไงดีเนี่ย ยังค้างอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวลอง refresh สิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราลองพัก เคล็ดลับเดี๋ยวก่อน เคล็ดลับเขาบอกให้พัก ชี้ปรับแต่งได้ เดี๋ยวลองหยุดชั่วคราวนะ ลองดูสิ อุตส่าห์กระตุ้นแล้วกระตุ้นแล้วก็ยังไม่ได้นะ ถ้ายังไม่ได้ก็น่าจะจบไลฟ์ดีกว่าเนาะเพราะว่ากระตุ้นยังไงไลฟ์ก็ค้างนะคะไลฟ์ก็ค้างนะถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะมาต่อกันแล้วกันนะถ้าวันนี้ไม่ได้ติดในเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงนะไม่แน่ 3 ทุ่มอาจจะมาต่อกันก็ได้นะคะนะก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าแล้วเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เหมือนกำลังแวบแวบแวบเข้ามา <laughs> กำลังแวบแวบแวบเข้ามา เอ้าไม่ไหวแล้วแหละนะเดี๋ยวถ้ายังไง 3 ทุ่มมาต่อกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะวันนี้ต้องขออภัยนะไลฟ์มันค้างไงนะขอบคุณทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้ของขวัญข้อหัวใจนะวันนี้มาติดตามกันตอนช่วง 3 ทุ่มอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละ